เราก็เลือกไปที่การโอนเงิน บัญชีธนาคารนะครับ แล้วผมก็จะเลือก ธนาคารอะไรเราก็เลือกไปนะ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน truemoney wallet นะครับเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่าพี่เราจะโอนเงินจากบัญชี truemoney wallet ไปยังบัญชีธนาคารของเรานะครับเราจะต้องมีเงินขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับวันนี้เดี๋ยวผมไปหาคำตอบแล้วก็ไปลองทำให้ดูนะครับ เราก็เข้าไปดู เราสามารถหาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้ในแอป truemoney wallet ของเราเลยนะครับเราก็เข้าไปที่ช่วยเหลือตรงนี้นะครับคำถามที่พบบ่อยเราก็ไปเรื่องของการโอนเงิน เข้าบัญชีธนาคารเราก็กดเลือกเข้าไปดูนะครับเขาก็จะบอกว่าการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร จาก truemoney wallet เข้าบัญชีธนาคารอื่นๆยอดโอนเงินขั้นต่ำ100 บาทแสดงว่า50 บาทไม่ได้แล้วนะก็คือต้อง ขั้นต่ำ100 บาทในบัญชีนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาดำเนินการภายใน2ชั่วโมงนะครับระหว่าง ตี 2ถึง 5 ทุ่มของทุกวันอ๋อภายใน2ชั่วโมงนะแต่ต้องโอนภายในระหว่างตี 2ถึง5ทุ่ม คือถ้าช่วงโอนประมาณตี 1เนี่ย ก็อาจจะต้องรอนานหน่อยหรือว่าเที่ยงคืนอย่างเงี้ยก็โอนแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เลยก็ต้องบวกเวลาตรงนั้นไปนะครับส่วนค่าธรรมเนียม15 บาทต่อ1รายการนะครับก็คือแสดงว่าเราต้องมีเงินขั้นต่ำใน wallet อ่ะอย่างน้อย115 บาทถึงจะทำการโอนได้เดี๋ยววันนี้นะครับ10 บาทว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวผมจะลองโอนให้น้องๆดูเลยว่าวิธีการโอนยังไงนะครับ แล้วเรื่องของเรื่องมีเงินเท่าไหร่ มีอยู่102นะครับแสดงว่าที่เขาบอกว่า100ขั้นต่ำ100 บาทแต่ว่าเสียค่าบริการ15 บาทแสดงว่ามันไม่พอค่าบริการแล้วเดี๋ยวผมจะลองโอนดูว่ามันจะโอนได้ไหมถ้ามันไม่ได้ก็ ไม่ได้นะลองทำให้ดูนะครับเราก็เลือกไปที่การโอนเงิน บัญชีธนาคารนะครับธนาคารอะไรเราก็เลือกไปนะครับเราก็ดูว่ามันมีธนาคารอะไรบ้างไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกรกรุงไทยทหารไทยกรุงศรีธนชาติมีเยอะนะครับ แต่เหมือนออมสินจะไม่มีนะไอ้มีนี่มีออมสินก็มีนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะโอนไปยังธนาคารก็สามารถเลือกธนาคารที่ต้องการได้นะครับ ผมเอากสิกรแล้วกัน เลขที่บัญชียอมรับต้องติ๊กถูกอย่างนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเดี๋ยวผมจะลองโอนดูนะครับ เขาก็จะบอกว่าจำนวนเงินไม่เพียงพอ หากคุณต้องการโอนเงินจำนวน 100 คุณต้องมียอดขั้นต่ำ115 บาท สรุปโอนเงินบัญชี truemoney wallet เข้าบัญชีธนาคารต้องมีเงินขั้นต่ำอย่างน้อย 115 บาท แล้วก็โอนขั้นต่ำอย่างน้อย 100 บาทเนาะโอเค ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิป อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเลือกติดตามทั้งหมดให้กับช่อง TWD creator เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ